คลิปนี้ผมจะมาสอบถามความคิดเห็นพี่ๆทุกคนนะฮะระหว่างกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกับคนคนหนึ่งนะครับว่าพี่ๆเนี่ยชอบด้านไหนนะครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันๆเขาทำอะไรแต่ที่แน่ๆเขาจะต้องสละเวลาในการไปฟังคนคนหนึ่งสอนธรรมะนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปฟังด้วยตัวอาจจะฟังทางช่องทางออนไลน์ ฟังไม่ได้ฟังเพื่ออยากรู้ธรรมะโดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นแต่ฟังเพื่อจะหาว่าเขาพูดอะไรผิดบ้างนะครับคนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่พูดสุภาพนะไม่พูดกูไม่พูดมึงนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเองนะครับโดยส่วนตัวผมยังไม่เห็นประโยชน์จากเนื้อหาคําพูดนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าการไม่พูดกูไม่พูดมึงแต่ประโยชน์ของเนื้อหาคําพูดไม่มีกับ คนคนหนึ่งที่พูดกูและพูดมึงแต่เนื้อหาในประโยชน์ของคำพูดมันมีนะครับพี่ๆว่าคำพูดแบบไหนที่พี่ๆอยากจะเข้าไปฟังเข้าไปสนใจเข้าไปอยากเรียนรู้ระหว่างคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดกูมึงแต่เนื้อหาสาระในการพูดไม่ค่อยมีอีกคนหนึ่งพูดกูมึงนะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระในการพูดมันมีนะครับ แล้วก็เวลาเขานั่งจับผิดในคำพูดคนที่แสดงธรรมแล้วเนี่ยเขาจะต้องหาเวลาอีกส่วนหนึ่งไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพอหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงพอตามที่เขาคิดเขาก็จะไปนั่งอัดคลิปแล้วก็บอกว่าเอามาชี้แนะเอามาแนะนำนะครับแต่สำหรับผม การอัดคลิปหาข้อมูลขนาดนั้นนะเพื่อเอามาพูดยาวเป็นสิบยี่สิบนาทีเนี่ยในคลิปผมเรียกแบบนี้ว่าการประจานไม่ใช่การแสดงการชี้แนะแบบมีเมตตานะครับแต่คนที่สอนผิดไปบ้างผมไม่ได้บอกว่าไม่ผิดนะผิดก็คือผิดนะครับแต่เขาก็ยังเดินหน้าทําหน้าที่ต่อไปแล้วก็ปรับปรุงตัวให้เขาให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ไปต่อล้อต่อเถียง พี่คิดว่าสองคนนี้ที่คนหนึ่งตั้งหน้าจับผิดนะครับแล้วก็เอาเขามาประจานเป็นคลิปยาวเป็นสิบยี่สิบนาทีไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้สนใจเดินหน้าแสดงธรรมต่อไปนะครับพี่คิดว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้กับคนคนเนี้กลุ่มไหนมีประโยชน์กับสังคมมากกว่ากันนะครับเท่าที่ผมฟังคนนี้แสดงธรรมเนี่ย ผมว่าหมื่นคำให้พูดผิดสักสามเปอร์เซ็นต์นะสามเปอร์เซ็นพอสามเปอร์เซ็นในหมื่นคำคือสามร้อยคำผมก็ยังถือว่าน้อยนะแต่ผมว่าแกสแสดงธรรมที่แกพูดมาเนี่ยเป็นแสงคำนะมึงผิดสักกี่คำเชียนะครับดังนั้นเนี่ยมันเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะครับอ่ะก่อนที่จะบอกว่าเหมือนที่พุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยผมต้องมาเกิ่นตรงนี้ก่อนมันมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะทำไม ชอบมาตำหนิผมและก็คนอื่นๆว่าเอ้ยทาไมชอบอ้างจังว่าพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสาวกผมมีหน้าที่ฟังแล้วมาบอกต่อนะครับผมไม่มีมีหน้าที่ในการบัญญัติและก็ปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเองแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องให้เกียรติการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงลำบากตรัสรู้ทรงลำบากในการถ่ายทอดบอกสอนจนเรามีพระสัตรท์ทได้เรียนรู้กันทุกวันนี้ นะครับนั่นคือทําไมเราต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกสอนเพราะว่ามันไม่ใช่ของผมมันแรกและผมคาลพแล้วต้องให้เกียรติแล้วให้เครดิตท่านว่านั่นคือคําพูดของท่านนะครับอ่ะกลับมานะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตั้งแต่ที่ท่านแสดงรรมาตั้งแต่คําแรกจนกระทั่งคําสุดท้ายเนี่ยท่านตั้งจิตไว้ในสมาธินิมิตมีจิตเป็นเอกนะครับตั้งแต่คําแรกจนถึงคําสุดท้ายดังนั้นคําพูดที่พูดออกมาน่ยไม่มีผิดเลย นั่นคือคุณสมบัติของท่านดังนั้นเนี่ยเวลาคนอื่นพูดโอกาสผิดมันก็มีถูกไหมฮะแต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่การผิดเล็กน้อยระดับเนี้ยซึ่งไม่ได้ผิดในตัวเนื้อหาธรรมะชั้นสูงอย่างเช่นไม่ได้ผิดว่าเออทุกคืออะไรไม่ได้บอกผิดไม่ได้บอกว่าสมุทัยคืออะไรไม่ได้สอนอิทัพปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปาทผิดไม่ได้สอนนิโรธผิดไม่ได้สอนอริยมรรคมีองแปลผิด ไม่ได้สอนเรื่องปัญหาฉันทะราคะนนะทิตันหาวิญญาณจิตมโนผิดถูกไหมดังนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะมันเป็นแค่ธรรมะชั้นเปลือกซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับระดับมรรคผลนิพพานเลยมันไม่ได้พูดถึงแนวทางการบรรลุมรรคผลนิพพานเลยนะครับแต่ก็ยังไปพยายามจับผิดและยังพยายามไปหาข้อมูลยังพยายามมานั่งทําคลิปยาวเป็นสิบยี่สนาที ไม่รู้ตั้งกี่คลิปเพื่อประจานคนอื่นแล้วบอกตัวเองมีเมตตาชี้เนี่ยชี้นํอผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับดังนั้นพี่ชอบแบบไหนคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบตําหนิตีติงคนอื่นกับคนกลุ่มกับคนอีกคนหนึ่งที่แสดงธรรมโดยไม่สนใจหน้าอิดหน้าพรมพยายามปรับปรุงตัวทําให้ดีต่อไปแม้ว่าผิดเขาก็รับผิดเขา,เขาไม่ได้ไม่รับผิดนะครับดังนั้นพี่เลือกคนกลุ่มไหนพี่ก็เลือกเอาเองตามศรัทธานะครับแต่ที่ผมแปลกใจอ่ะนะครับ ผมว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เก่งมากเลยนะครับทางด้านกฎหมายทางด้านพระธรรมทางด้านพระวินยัยทางด้านพระไตรปิฎกโ้รู้เยอะแย,ยะมากมายทําไมบริษัทห้างร้านต่างๆหน่วยงานราชการโรงเรียนมหาวิทยาลายัยรวมไปถึงรัฐสภาไม่เชิญเขาไปบรรยายมั้งนะ่ะนะครับเขาเก่งนะรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้เลยนะครับโอเเขารู้หมดเลยใครผิดอนันนู้นอันนี้แต่ไม่รู้เขารู้ไหมว่า ตัวเขาเป็นยังไงเหมือนที่คําพูดที่บอกบางคนเนี่ยรู้ทุกอย่างเลยนะโดยยกเป็นเรื่องของตัวเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะฮะผมไม่ใช่ fc ของอาจารย์เบียร์นะครับไม่ใช่ติ่งหรือด้อมอะไรของอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ผมไม่มีนิกายไม่มีแบ่งสายว่าเออเป็นผมสายวัดปา่าพระอาจารย์นู้นหลวงปู่นั้นไม่มีนะฮะผมไม่มีสายวัดปา่าวัดบ้าน ไม่มีปริยัติปฏิบัติอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะพระ,พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนให้เรามีการแบ่งแยกแบ่งสายคําสอนของท่านมีชุดเดียวแบบเดียวนะครับท่านไม่เคยแบ่งแยกวิธีการหลุดพ้นทุกสมุทัยนิโรธมัคของทุกคนเหมือนกันเพราะทุกคนเนี่ยประกอบด้วยมหาปูตุธาตุสีด่ดินน้ําไฟลมเป็นร่างกายที่มีการเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุและปัจจัยเหมือนกันทุกคนดังนั้นพระธรรมไม่มีการแบ่งแยก นะครับท่านเลยไม่เคยสอนให้เราแบ่งสายแบ่งนิกายเพราะว่าคุณจะเกิดชาติไหนคุณก็แก่เจ็บตายเหมือนกันทั้งหมดนะครับถ้าจะบอกผมเป็น fc หรือเป็นติ่งเป็นด้อมใครต้องบอกว่าผมเป็นติ่งเป็น fc เ,เป็นด้อมของพระพุทธเจ้านะครับสิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นคือคําสอนของพระพุทธเจ้าแบบที่ไม่มีบัญญัติเพิ่มและไม่มีตัดทอนนะครับและผมจะเคร่งครัดพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เคร่งครัดมันจะเป็นสิ่งที่จเจริญถ้าไม่เคร่งครัดจะมีแต่ความเสื่อมตลอดกาลนานนะครับ เหมือนที่มหามีเคยพูดไว้ตอนคลิปวันอังคารค่ำๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่าบัญญัติเพิ่มอย่าตัดทอนและผมถามฝากคำถามไปถึงมหามีคำหนึ่งนะครับผมถามจริงๆว่าในพระไตรปิฎกของประเทศไทยณนะปัจจุบันเนี่ยมีบัญญัติเพิ่มบ้างไหมนะครับถามแบบแฟ์ๆนะครับแล้วแต่พระพุทธเจ้าบอกห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนนะครับ เพราะว่าทุกคนแม้จะเป็นพระอระหันต์ผมไม,ไม่ได้บูลลี่พระอระหันต์นะครับแต่ต้องยอมรับก่อนว่าพระอระหันต์เนี่ยถ้าเป็นสาวกก็ยังคงเป็นมักคทานุคาหรือผู้เดินตามมาภายหลังเป็นเพียงผู้ฟังปฏิบัติตามการที่ฟังมาเวลาบรรลุเสร็จการถ่ายทอดก็ต้องถ่ายทอดบอกสอนตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกสอนเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าให้ พระอาหารหันต์ไปเทศนาแสดงธรรมให้กับคนอื่นอบอกว่าเ,ออเธอทั้งหลายจาริกไปนะแล้วไปแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในทา่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัศจรรพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วเช้นเชิงนะครับความหมายของกลุ่มคํากลุ่มนี้ผมพูดไปหลายคลิปละก็คือคํา,าว่าสุกตะวินิโยหรือระเบียบถ้อยคําของพระสุคตรหรือระเบียบคําพูดของพระพุทธเจ้านั่นเองพูดง่ายๆว่าต่อให้คุณบรรลุแล้วคุณก็ต้องกลับมาสอนคําของพระเจ้าไม่ได้ว่า คุณบรรลุแล้วคุณจะสามารถแต่งเติมคําสอนหรือสอนอย่างอื่นจากการปรุงแต่งจากการที่คุณบรรลุแล้วได้นะดูไหมฮะนั่นคือหลักการเพราะว่าห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามตัดทอนต่อให้เป็นอรหันต์ประเภทปัญญาวิมุตติก็ยังเป็นแค่มักคานุค,คาไปเสมอกับพระพุทธเจ้าที่วิมุตติที่นิพพานแต่ในทางโลกก็ยังเป็นผู้เดินตามมาภายหลังนะครับถูกไหมครับมาหามีผมไม่ได้พูดอะไรที่บัญญัติเพิ่มและตัทดทอนถูกไหมฮะผมพูดเพียวๆเ,เลยแล้วก็ เป็นพระศัพท์ทมปฏิรูปหรือเปล่านะครับถ้าถ้าผมพูดอะไรผิดก็ทําคลิปนะครับแล้วก็เขาเรียกเอาอะไรอะ่ะเอาไปลงแอปแดงที่เป็นที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สาธยายความผิดผมก็ได้นะครับเพราะว่านั่นน่าจะเป็นความถนัดส่วนบุคคลนะครับมามาพูดถึงด้านคนที่ฟังทมนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เคยบัญญัติในธรรมวินัยนะว่าเออประเทศใดๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคุณต้องไม่ออกกฎหมายนะใครสอนพระธรรมผิดแม้คําเดียวต้องไปจับการเขามาติดคุกเลยนะนะครับถูกไหมท่านไม่เคยบัญญัติท่านมีเมตตาแต่ท่านไม่ได้สอนให้คนฟังโง่ท่านเลยวางกฎมหาประเทศเสีเอาไว้ให้เรานั่นคือว่าเวลาเราฟังคําใครบอกว่าเออพระพุทธเจ้าบอกแบบนั้นบอกแบบนี้รวมถึงผมด้วยเช่นกันนะครับท่านบอกว่าทํายังไงอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน พึงกําหนดเนื้อความในบทในพยัญชนะนั้นให้ดีพูดง่ายว่าจําคํานี้ก็พูดให้ดีนะครับแล้วก็นําไปสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในพระวินยัยถ้าเข้าลงกันเข้ากันได้ไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงเขาจํามาผิดให้เธอพึงทิ้งคานั้นไปเสียถ้าพูดผิดก็แค่ทิ้งไปไม่ได้ให้ไปก่อโทษก่อความอะไรถูกไหมฮะแต่ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้กับพระธรรมพระวินยัย แสดงว่าเขาจํามาถูกให้เธอพึงรับคำนั้นไว้เนี่ยคือหลักมหาประเทศสี่ท่านไม่ได้สอนให้เราโง่ท่านสอนให้เราจําก่อนแล้วเอาไปตรวจสอบแล้วค่อครวนดูนะครับถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งใช่ก็รับไว้แล้วนำไปปฏิบัติเพราะนั่นคือคำพูดของพระพุทธเจ้านะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ของกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็พระพุทธเจ้าสอนถึงบุคคลเอาไว้สี่สี่จำพวกนะครับ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งชอบตีเตียนคนอื่นแต่ไม่ชอบสรรเสริญกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งชอบสรรเสริญแต่ไม่ชอบตีเตียนกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ชอบทั้งสรรเสริญและตีเตียนบุคคลที่ควรตีเตียนและควรสรรเสริญกลุ่มคนสุดท้ายกลุ่มคนที่4ี่นะครับเป็นกลุ่มคนที่สรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตีเตียนบุคคลที่ควรตีเตียนโดยตามความเป็นจริงโดยการลอันควรนะครับพระพุทธเจ้า ท่านสันเสริญบุคคลกลุ่มที่สี่เอาไว้นะครับว่าเป็นบุคคลที่งามกว่าปลาณีตกว่านะครับก็คือบุคคลที่ทั้งสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตําหนิบุคคลที่ควรติเตียนตามความเป็นจริงโดยการอันควรดังนั้นท่านให้เราติเตียนคนอื่นได้แต่ดูอย่างกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยนะครับติเตียนอย่างเดียวเลยนะครับกับคนที่แสดงธรรมทั้งที่เขาสอนถูกเยอะกว่า90อร์เซ เขาไม่เคยสรรเสริญดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มคนที่งามไม่ใช่กลุ่มคนที่ประณีที่สุดเพราะว่ามีแต่ตําหนิไม่มีการชื่นชมนะครับทั้งที่จริงๆบุคคลบุคคลเนี้ยที่แสดงธรรมอยู่เนี่ยเขาสมโดยมวลรวมเนี่ยไม่ใช่คําพูดใดคําพูดหนึ่งโดยมวลรวมในการสอนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณคิดว่าเขาควรจะถูกสรรเสริญหรือควรตีเตียนล่ะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปตีเตียนใครเนี่ยนะครับมันผมไม่ได้มาติเตียนใครนะผมมาแค่สอบถามมุมคิดเห็นนะครับพระพุทธเจ้าท่านวางกฎเอาไว้อยู่ในพระวินัยนะครับว่าเอ้ยก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องสํารวจตัวเองก่อนด้วยทำภาพระการพระเจ้าท่านบอกเลยคุณสมบัติของผู้โจทย,ยังมีอยู่5อย่างนะครับมหามีสามารถไปตรวจสอบดูได้นะครับ 1. ความประพฤติทางกายบริสุทธิ์2ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์สาม จิตของเราต้องประกอบไปด้วยเมตตาไม่มีความอาฆาตมาดร้ายในศาสตร์ปรมารีทั้งหลาย 4. เป็นผู้ผูสู่ทรงสุดตะสั่งสมสุดตา 5. ทรงจำปานิโมกทั้งสองได้ดีโดยพิสดารก็คือโดยละเอียดยิบสาธยายได้ไพเราะคล่องแท้วิวนิจฉัยถูกต้องโดยสุดตาโดยอนุพยัญชนะนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้มีไหมนะครับความประพุทธทางกายบริสุทธิ์นะครับสีลหครบหรือยังก่อน อันที่2ความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์นะครับพูดโกหกไหมยุยงให้คนอื่นแตกกันหรือเปล่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นคําพูดหยาบคายไหมพูดเพ้อเจอ้อไหมอิงอัดอิงทาอิงวินัยหรือเปล่าหรือว่าอิงคําพูดคนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่อัดทำและวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างนแบบนั้นไม่เอาถ้าเราจะตําตหนิคนด้วยในเรื่องของทมวินยัยเราก็ต้องเอาทมวินัยของพระพุทธเจ้ามาตําหนิห้ามเอาคำของคนอื่นเพราะทมวินัยเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา และพอพระพุทธเจ้าล่วงลับเนี่ยศาส,สดาแทนก็คือทำวินัยที่ท่านบัญญัติแล้วแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ถูกไหมครับมหาหมีอะต่อมาหลังเราเรารู้คุณสมบัติของผู้ที่จะโจทย์แล้วก่อนที่เราจะตําหนิคนอื่นตอนที่เราจะโจทย์เนี่ยเราต้องดู5อย่างนี้ด้วย1กล่าวตามการอันควร2กล่าวตามความเป็นจริง3กล่าวด้วยถ้อยคําสุภาพ4กล่าวด้วยคําที่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่กล่าวด้วยควาไร้ประโยชน์ก็คือไม่พูดคําพูดเพ้อเจอ้อ โดยไม่ยิงอัดไม่อิงทาไม่ไม่อิง,องวินัยห้ากล่าวโดวยมีจิตเมตตาแม้จิตเมตตาต้องมีตลอดเลยและการอัดคลิปไปแบบนั้นนะ่ะคิดว่าเป็นการชี้แนะแนะนําด้วยความหวังดีต่อพระศาสนาหรือต้องการประจานให้เขาล้มละลายตายจากเพราะความอาฆา,าตมาดร้ายละ่ะนะครับผมไม่ได้บอกนะผมฝากไว้ให้คิดนะครับ สิ่งใดที่ผมพูดไปและเป็นพระสัตธรรมปฏิรูปหรือผมเข้าใจผิดเนี่ยพี่ๆที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้แต่ขอกรุณาคอมเมนต์ด้วยคําสุภาพแล้วก็คอมเมนต์แบบอิงอัดอิงทำอิงวินยัยเพราะเราพูดเรื่องธรรมะนะครับแล้วต้องเป็นอัดเป็นทรรมเป็นวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นนะครับคลิปนี้ผมขอฝากเอาไว้แค่นี้นะฮะขอบคุณครับ